รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการธรรมะยามเช้า วิถีไทยวิถีพุทธ กลับมาพบท่านผู้ชมทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ สัปดาห์นี้ค่ะ ทางรายการพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ อำเภอที่ใครๆก็ปรารถนาจะมาเยือน อำเภอปายนั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมคะ เมื่อมาที่อำเภอปาย รายการวิถีไทยวิถีพุทธ ก็ต้องพาท่านผู้ชมมาวัดแห่งแรกของอำเภอปาย นั่นก็คือวัดศรีดอนชัย เรามาฟังประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวัด จากปราชญ์เมืองปาย อย่างพ่อหนานจันทร์อินสารค่ะ
ความเป็นมาของวัดศรีดอนชัยนี้ มีเรื่องเล่าไว้ในประวัติศาสตร์ของทางภาษาพม่า ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ปีชวด ขุนแม่ทัพพม่ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลเวียงเหนือ เขาก็มาสร้างวัดก่อน เมื่อมาสร้างวัดก็ปลูกกติขึ้นมาหลังหนึ่ง มีพระมาจากประเทศพม่าสองรูปมาอยู่ ก็มาสอนประวัติศาสตร์ สอนวิชาอาคมคาถาอาคมสอนเกือบทุกอย่าง แล้วก็มาขุดคูเมืองล้อมรอบบ้านดอนนี้ เขาก็บอกว่า จะเสร็จเมื่อไรช่างมัน แล้วก็อีกห้าปี ถ้าปลูกบ้านสร้างเรือนเสร็จแล้วก็ท้าทายไปยัง เจ้าเมืองฝ่ายเหนือ ซึ่งจะมีเมืองเชียงแสนและหริภุญชัยให้มาสู้รบกับเรา ข่าวอันนี้ลือไปถึงเมืองเชียงราย สมัยนั้นขุนพญาเมงราย เมื่อได้รู้ข่าว จากจารบุรุษคือคนสอดแนม ว่าพม่า แม่ทัพพม่าพระกามองซอ มาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่นี่ท้าทายให้มาสู้รบพญาเมงรายหามื้อหาวันหาเวลาตามฤกษ์งามยามดีก็เอา ช้างมาสามเชือก เมื่อมาถึงกลางทางมานอนค้างคืนอยู่เจ้าศรีชัย นิมิตฝันว่ามีคนมามัด ไพ่หลังและเอาช้างไปหนึ่งเชือกบังเอิญวันนั้นช้างก็ตายไปหนึ่งเชือกแล้วก็ถอดเอางาเอาศีรษะช้างฝังไว้ในกลางป่าแล้วก็เดือนในปีนั้นเองอ่ะก็กีทาทัพช้างสองเชือกมาเข้ามาถึงก็มาสัญญาณว่าเรามาแล้วเรามาแล้วจะสู้รบกับท่านฝ่ายพม่ารู้ว่าเจ้าศรีใจมามาสู้รบก็ตีฆ้องเผาวัดเสร็จแล้วก็หลบลี้อยู่ตามคูเมืองฝ่ายพม่ากับเจ้าศรีใจก็สู้รบกันพระกามองซอหัวหน้าแม่ทัพก็ไล่กันไปถึงทางทิศตะวันตกถึงประตู ก็ไปตายอยู่ประตูนั้นเขาเรียกว่าประตูม่านหรือประตูพม่า ไปสู้รบกันกลางทุ่งทุ่งเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเขาก็เรียกว่าทุ่งม่านทุ่งม่านหรือทุ่งพม่ามีฝ่ายพม่าพูดว่ายอมละ เจ้าศรีชัยก็บอกช้างเราก็หายไป พอดีไปเห็นรอยช้างเข้าไปในห้วยแห่งหนึ่ง ก็เข้าไปตามรอยช้างจึงได้ช้างมาปัจจุบันนี้ ห้วยที่ไปได้ช้างเขาเรียกว่าห้วยช้างเฒ่าจนถึงปัจจุบันนี้และขึ้นไปอีกไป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 ในห้วยลำห้วยหนึ่งไปได้ช้างอีกเชือกหนึ่งเป็นตัวผู้ได้มาแล้ว เจ้าศรีชัยบอกว่าเออเราดีใจ ช้างสองเชือกไม่ตายและไปได้ช้างอีกเชือกหนึ่ง ช้างที่ได้มาตัวเล็กเนี้ยเป็นช้างตัวผู้ ภาษาเหนือเรียกว่าตัวผู้ตัวพอเป็นตัวปอ เราจะขอเปลี่ยนนะ พระกากันนะก็ตกลงอาเปลี่ยนก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้น ภาษาล้านนาเนี่ยตัวพอเป็นตัวปอเช่นคำว่าพ่อเป็นป้อ ลำพูนเป็นลำปูน อำเภอพร้าวเป็นอำเภอป้าว จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดแป้ พ่อเป็นป้อพี่เป็นปี้พม่าก็ตกลงเออในเมื่อท่านตกลงแล้ว ช้างตัวที่สามที่เราได้มานี้เราจะเปลี่ยนเป็นช้างปาย และเมืองเมืองนี้ให้ชื่อว่าเมืองปาย แม่น้ำที่ไปได้ช้างตัวเล็กๆมาทีหลังนี่เราก็ให้ชื่อว่าน้ำปาย นี่เมืองปายเกิดขึ้นตรงนี้นะ คำว่าปายปายเป็นชื่อของช้าง แล้วก็เอาช้างพลายตัวเล็กๆเนี่ยตัวผู้เนี่ยเอาพระถวายพระเจ้าเหนือหัวเรียกว่าพระเจ้าตีโลกธิราชซึ่งเป็นพระเจ้าปู่ของเจ้าศรีชัยเมื่อเอาช้างไปถวายช้างสองเชือกนี้ ขอให้เอาไว้ที่นี่ในเมื่อตายขอให้เอาก่ออนุสาวรีย์ตกลงวัดนี้มีช้างสองเชือกที่หน้าวิหารนี้ ช้างเผือกเท่าเชือกหนึ่งช้างแก้วมงคลเชือกหนึ่ง นี่มีชัยชนะเลยกอดกอดธงชัยชนะเจ้าศรีชัยก็ได้ชื่อว่าเจ้าชัยสงครามนี่พระเจ้าปู่ให้ชื่อเจ้าศรีใจมาเป็นเจ้าชัยสงครามก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เรา เป็นใหญ่ในที่นี้แล้วเราจะบูรณะจะทำให้วัดนี้ เปลี่ยน แล้วแต่จะตกลงกัน ในเมื่อได้สร้างวัดขึ้นแล้ว ยังไม่มีชื่อ พระยานวชิรยานวัดโพธารามหรือวัดเจ็ดยอดเชียงใหม่ประชุมคณะสงฆ์ว่าเอาอย่างนี้ดีไหม เอาชื่อบ้านดอนบวกกับเจ้าศรีชัย มาเป็นวัดศรีดอนชัย วัดศรีดอนชัยซึ่งไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนวัดไหนตั้งแต่นั้นมาเมื่อมีชื่อวัดแล้วยังไม่มีพระที่จะเป็นที่สักการะบูชาเป็นประธานของวัดทางเชียงใหม่ก็ปรึกษาหารือกันว่าเรามาก่อพระพุทธรูปเพราะฉะนั้นวัดนี้พระพุทธรูปองค์กลางนั้นที่เป็นอิฐเป็นปูนนั้นให้ชื่อว่าพระหมายปายเป็นเครื่องหมายของปาย และเป็นวัดแรกของปายสำหรับพระพุทธรูปองค์ที่สองข้างซ้ายข้างขวานั้นก็คนเชียงใหม่มาขอ สำหรับพระพุทธสิหิงหรือพระสิงห์ปายนั้นเป็นพระทองสำริดเอามาจากเชียงแสน พญาเมงรายว่าเราควรจะหาพระ ทองสำริดมาไว้สักชุดหนึ่งชุดนี้ด้วยกันมีสี่องค์องค์กลางที่ ในใต้มณฑปนั้นเขาเรียกว่าพุทธสิหิงพระสิงห์ปายสมัยเชียงแสน องค์ที่หนึ่งพระสิงห์หนึ่ง องค์ที่สองภาษาเหนือเรียกว่าพระฝนแสนหา องค์ที่สามทางคณะสงฆ์เรา เอาอาราธนาบรรจุในพระบรมธาตุนาวิหารเมื่อปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม เอาบรรจุไว้ในบรมธาตุเหลืออยู่ พระสิงห์หนึ่ง พระสิงห์สองและพระเจ้าน้อยยังมีอยู่ ต่อจากนั้นมาการเวลาล่วงไปล่วงไปเมื่อหมดอำนาจของเจ้าชายสงคราม แล้วก็มีเจ้าแม่สุนันทาขึ้นมาทีหลัง แล้วก็พระนเรศวรรู้ข่าวว่าเมืองแสนหวีพม่ามีอำนาจขึ้นมาจะเข้าสู้รบเชียงใหม่ ก็มาฝึกสอนทหาร อยู่ที่บ้านศรีดอนชัยนี้ ฝ่ายพระยาแสนหวีตองอู รู้ข่าวว่าพระนเรศวร มาพักอยู่ที่บ้านศรีดอนชัยเมืองปายนี้ก็ไม่เข้ามาทางเชียงดาวตลบเข้าไปทางท่าตาฝั่งเข้าไปเมืองแพร่ไปสู้รบทางเมืองแพร่นี่ พม่าเรียกว่ารู้เขารู้เราเมื่อเจ้าแม่สุนันทามาอยู่นี้ก็ได้บูรณะสร้างพระวิหาร เป็นครั้งที่สอง ปรับปรุงให้มันเป็นแบบล้านนา เมื่อหมดอำนาจของเจ้าแม่สุนันทาไปแล้วก็จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็สามปีที่แล้วก็มาสร้างบูรณะ สร้างเป็นวิหารลายคำเพราะพระพุทธสิหิงค์มีประจำ สำหรับเสนาสนะในวัดนี้นะครับพระวิหารนี้ก็ยังผสมอยู่จะมีแบบพม่าอยู่อย่างบนหลังคาวิหารเนี่ยมีรูปหงส์อ่ะเขาครับหงส์นั้นสมัยนั้น พระเจ้าหงสาวดี ครอบครองวัดวาอารามสร้างคล้ายๆกับแบบพม่าเขามีอย่างโบสถ์นี้โบสถ์ที่เรียกว่าพัทธสีมานี่สองพันสี่ร้อยแปดสิบเป็นรับพระราชทานวิสุงคำสีมาแล้วก็มาสร้างครั้งแรกหน้าวิหารนี้เป็นแบบยุคล้านนาก็หมดอายุไขก็มาสร้างใหม่อีก สร้างทางที่นี่นี่ยังผสมอยู่ ภาคกลางเขาผสมไทยบ้างไทยใหญ่บ้าง พระเจดีย์นี่สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ศาลาการประเรียนที่ที่หลังวิหารนี่ก็สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ศาลาปฏิบัติธรรมเพิ่งมาสร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังไม่เสร็จ เนี่ยกำแพงนี่ก็สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด มานี้ กำแพงโบราณคำว่ากำแพงโบราณนี้โบราณหมายความว่าของที่สืบสืบกันมาคนอยู่ข้างนอกทำไม่ดีข้างในก็จะไม่เห็น คนอยู่ข้างในพระบางครั้งบางคราวพระอาจจะนุ่งจงกระเบนนุ่งใส่แต่พระสบงไม่ใส่อังสะทั้งนอกก็อาจจะไม่เห็นนี่สร้างวิธีโบราณมันป้องกันอย่างนี้ของของโบราณ พระประธานในวิหารนะองค์แรกนะครับองค์แรกที่ว่าผ้าไหมป่านั้นช่างมาจากเชียงใหม่สมัยที่เชียงใหม่ยังเป็นลานนาไม่ใช่ลานนายังเป็นลานนาอยู่ กระเบ็ดหน้าก็ดีรูปทรงก็ดีคล้ายๆกับว่า ทางล้านนาสมัยเชียงแสนหรือสุโขทัย และสำหรับพระทั้งซ้ายทั้งขวานั้นก็คนเชียงใหม่เหมือนกันมาสร้าง สำหรับสระที่ข้างๆนี่ก็เป็นของวัดท่านผู้ดำเนินการก่อสร้างก็ว่าจะทำเป็นศาลา ศาลากลางน้ำจะทำเป็นหอธรรมหอระฆังยังไม่มีมีเฉพาะธรรมะธรรมะสูงๆนะครับ พระสมัยนั้นเทศธรรมขึ้นเทศเทศนาธรรมบุญเนี่ย
ท่านผู้ชมคะ และนี่ก็คือธรรมาสน์ที่สำหรับพระภิกษุสามเณรนั่งแสดงธรรมในการประกอบศาสนกิจพิธี โดยเฉพาะการแสดงพระธรรมเทศนาต่อพุทธศาสนิกชน ธรรมาสน์นั้นมีอยู่ทุกภาค แต่ละภาคก็แตกต่างกันไป และมีความงามตามแบบแผนของศิลปะภาคนั้นๆ ธรรมาสน์ของทางภาคเหนือ มักจะเป็นธรรมาสน์สูงแบบพม่า ลวดลายก็เป็นแบบพม่า ธรรมาสน์ส่วนใหญ่จะทำเป็นแท่นสูง มีบันไดขึ้น ระดับของความสูง ชั้นที่พระนั่งเทศนานั้น สูงอยู่ในราวระดับสายตาพอดี แต่จะมีแผงไม้กั้นเบื้องหน้า และด้านข้างตลอดทุกด้าน มิให้เห็นส่วนล่างของพระสงฆ์ คงเห็นแต่ส่วนศีรษะกับมือที่ถือคัมภีร์เท่านั้นค่ะ และในปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบสาม ได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ พระสิงห์ปาย เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองปาย พุทธศิลปะเนื้อทองสำริด ปางมารวิชัย เชียงแสนสิงห์ยุคแรก สร้างในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด ซึ่งนับอายุถึงปัจจุบันก็อยู่ราว แปดร้อย ถึง เก้าร้อย ปีค่ะ แท่นบูชาพญานาคเจ็ดเศียร ซึ่งแท่นบูชานี้มีมาก่อนที่จะใช้โต๊ะหมู่บูชานะคะ ดูละเอียดและงดงามมากเลยค่ะ
มีคนมาถามนะคนเอ๊ะทำไมไม่ใส่ซุ้มประตู ซุ้มประตูเป็นของภาคกลาง ถ้าภาคเหนือโดยมากจะมีสิงห์ สิงห์นี่มันเชื้อสายมาเกี่ยวกับพม่าส่วนมากที่อย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ยนี่เยอะแม่ฮ่องสอนนี่ปลายนี่ก็มีเยอะ สิงห์มันมีในชาติก่อนๆมาแล้วในประวัติศาสตร์ตามสมัยพุทธเจ้ามหาพระกัสสปะเป็นพุทธเจ้าเกี่ยวกับเรื่องสิงห์ สิงห์ที่เฝ้ารักษาวัดเพิ่งสร้างเสร็จมาเมื่อก่อนสงกรานต์ห้าแปดเนี่ยทางนู้นก็มีบันไดนาคลงไปสู่น้ำเมือง อันนี้จะให้กำแพงเกือบจะล้อมรอบละเกือบจะรอบละทีนี้ถ้าหากทำศาลาปฏิบัติธรรมเสร็จกับท่านก็จะไป นิมนต์พระวัดป่ามาเกี่ยวกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเดินจงกรมพวกนี้ช่วงนี้นะเขาว่าเรียกว่าเข้ากรรมหรือเข้าปริวาสหรือว่าเข้าลุกขมูลเพิ่งเสร็จไปเมื่อเดือนกุมภาเนี่ยเสร็จไปแล้วต่อไปเดือนมีนาก็คิดว่าจะมีประเพณีปอยสั่งลองปอยสั่งลองนี่มันประเพณีมันสืบมาจากประเทศพม่า สั่งลองเนี่ยบวชเนน ถ้าภาษาเหนือเขาว่าทรงชฎานะลูกแก้วลูกแก้วประดับตกแต่งรองจะเป็นพระจะเป็นเนนละเขาเรียกว่าสั่งลอง รองมาจากพระเนนปอยสั่งรอง หลังจากนั้นมาก็เดือนห้าก็สงกรานต์ เดือนหกวิสาขะก็จัดที่เนี้ยที่เวียงเหนือเนี่ยพระพุทธบาทเป็นเขตเวียงเหนือ นี่จากนี้ไปประมาณสักสองโลพระพุทธบาท มีพระอยู่ประจำ บางครั้งบางปีก็จะมี ประเภท รื่นเริง เป็นต้นว่ามีซอพื้นเมืองมีลิเกอะไรพวกนี้จะมีอยู่สำหรับศรัทธาทางศาสนานะโดยมากเขาจะยึดเอาทางวัดเป็นที่เป็นปัจจัยสำคัญ เขาเรียกว่าบวรบ้านวัดราชการอย่างที่นี่ก็จะมีกันฟังธรรม ในพรรษาในตลอดพรรษานี้ผู้ปฏิบัติธรรมฟังธรรมตลอดพรรษาวันพระสองวันสองวันนะ คือมันมันอย่างนี้แต่ละภาคแตกต่างกันภาคเหนือภาคกลางนี่จะมีสามฤดู ฤดูหนาวเราอดทนฤดูฝนเราทำ ถ้าฤดูแล้งนี่ไปทัศนาจรทิ้งบ้านชั่วครั้งชั่วคราว ฤดูหนาวเราอดทนฤดูฝนเราทำเขาจะทำกันอย่างนี้ ทำไร่ทำนาก็ทำฤดูฝนทานกฐินผ้าป่ากฐินก็จะมีในฤดูฝนไปถึงเดือน เพ็ญเดือนสิบสอง เดือนพฤศจิกา
ท่านผู้ชมคะ อาจารย์ธนวัฒน์วงศ์วาน ผู้ดูแลวัด ได้อธิบายถึงผางประทีปที่ใช้สักการะบูชาพระพุทธสิหิงค์ที่แตกต่างจากที่อื่นๆให้ฟังว่า
เครื่องบูชาของที่นี่เป็นเครื่องบูชาพระสิงห์ปายนะครับ มันจะอยู่ในตะกร้าเล็กๆจะมีรูปนักกษัตริย์มีข้าวตอกมีดอกไม้มีดวงประทีปรวมกันอยู่ในนั่นความหมายก็คือ รูปนักกษัตริย์ประจำปีเกิดของแต่ละคนนี่ก็บูชาเพื่อ สุขภาพกายสุขภาพจิตที่สมบูรณ์แข็งแรง ข้าวตอกก็ขอให้มีสติปัญญา มีความรู้เยอะๆมีความรู้แตกฉานเหมือนกับข้าวตอกแตก ดอกไม้ก็ขอให้มี เกียรติยศชื่อเสียงทรัพย์สินเงินทอง ดวงประทีปก็ขอให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง เหมือนกับแสงสว่างของดวงประทีป รวมสี่อย่างอยู่รวมกัน อันนี้เครื่องบูชาพระสิงห์ปายของวัดศรีดอนชัยนะครับจะแปลกแตกต่างจากที่อื่น พอคนเขารู้ว่าที่นี่เป็นวัดเก่าวัดแก่เป็นวัดแห่งแรกของอำเภอปายเขาก็เริ่ม รู้จักแล้วก็เข้ามาทำบุญเราก็มาดูแลมา เชิญชวนเขามาทำบุญมาร่วมกันสร้างวิหารลายคำหลังนี้ ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ คนปายส่วนมากก็จะเป็นคนใจดีมีความเมตตากรุณา มีการทำบุญทำกุศลกันอยู่สม่ำเสมออยู่แล้ว บางคนก็มีการศึกษามีการปฏิบัติอยู่ด้วย อย่างเช่นการทำสมาธิภาวนา การ เดินจงกรมอย่างนี้เขาก็ทำกันอยู่ เช้ามาก็ทำบุญใส่บาตร ถ้าบางคนไม่ไม่ใส่บาตรเขาก็จะมา ถวายข้าวถวาย อาหาร แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีการทำบุญบ้าน อย่าง คนที่ไม่สบายเขาก็นิยมทำบุญสืบชะตา นิมนต์พระมา สวดมนต์สืบชะตา อย่างนี้ก็จะเห็นเป็นประจำ เรื่องการท่องเที่ยวนี้มันก็มีอยู่บ้าง แต่ว่าเป็นส่วนน้อย วิถีไทยวิถีพุทธนี่ คงจะไม่โดนกลืน เพราะว่า เขาก็มีแนวปฏิบัติ ปฏิบัติตามผู้ใหญ่บ้าง ปฏิบัติตามที่เราสอนกันในโรงเรียนบ้าง วิถีไทยวิถีพุทธก็ยังจะคงอยู่ต่อไป ต่างชาตินี่ส่วนมากนี่ก็ รู้สึกว่าเขาจะเข้าใจพุทธดีขึ้นดีขึ้น เขาก็ยังชอบมานั่งสมาธิกันอยู่ แสดงว่าศาสนาพุทธนี่กำลังเจริญ ถึงแม้ว่าดูเหมือนมันจะเสื่อม แต่มันไม่เสื่อม แต่ว่ามันเสื่อมที่คน แต่ต่างประเทศที่แถวยุโรปนี่ รู้สึกว่า จะเจริญขึ้น เขาเข้าใจหลักธรรม เดี๋ยวนี้เขาทำสมาธิ บางคนนี่ มาจากเยอรมัน มาคุยกัน เขาบอกว่าเขามาฝึกทำสมาธิที่ประเทศศรีลังกา ตอนนั้นเขาอายุก็ประมาณ ยี่สิบกว่า และเขามาเจอพระที่ศรีลังกา เขาทำสมาธิ เริ่มใหม่ๆก็วันละแปดชั่วโมง แต่ตอนนี้เขาก็ มาอยู่ประเทศไทยเขาก็ทำอยู่ เช้าหนึ่งชั่วโมง กลางคืนหนึ่งชั่วโมง เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาสงบสุข อันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง แต่ว่าคนอื่นๆอีกเยอะ อย่างคนรัสเซียนี่ก็ ชอบทำสมาธิเหมือนกัน ที่อินเดียนี่ศาสนาพุทธเกิดที่อินเดีย แต่สุดท้าย ต้องให้พระจากไทยจากศรีลังกาไปฟื้นฟูศาสนาขึ้นอีก แสดงว่าศาสนาพุทธนี่ถึงจะเสื่อมจากที่หนึ่ง มันก็จะไปเจริญอีกที่หนึ่ง มันจะไม่หายไปจากโลก ส่วนมากนักท่องเที่ยวนี่ก็จะชื่นชมการแต่งตัวบ้างอาหารบ้างการ ทำบุญไหว้พระการปฏิบัติธรรม แล้วก็ เกี่ยวกับ ศิลปะต่างๆอย่างวัดนี้เขาชอบมากเขาบอกว่าไปมาหลายที่แล้วไม่เคยเห็นวัดที่มีวิหารสวยๆอย่างนี้
และท่านยังฝากถึงการช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ
ก็อยากจะฝาก เกี่ยวกับการรักษาพระพุทธศาสนาคือว่าเราก็รู้เห็นอยู่แล้วว่าที่ประเทศอินเดียนี่ เป็นบ่อเกิดของพระพุทธศาสนา แต่สุดท้ายศาสนาก็หายไปจากอินเดีย ก็แสดงให้เห็นว่าเรา จะมอบหน้าที่ให้กับพระสงฆ์ คงไม่ได้ เราทุกทุกคนที่เป็นพุทธศาสนิกชนควรจะช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสื่อมัน มันรวดเร็วอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไปออกสื่อแล้วทางที่ดีทางสื่อนี่ควรจะเก็บข่าวคราวที่มันไม่ดีเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เณรทั้งหลายถ้าเรารู้ก็ไปเตือนไปบอกควรจะออกข่าวดีๆอย่างเช่นพระสงฆ์ไปสร้าง วัดที่นั่นไปทำบุญที่นี่ก็ควรจะส่งเสริมให้ คนทั่วๆไปได้รู้เพื่อที่จะให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ของเราตลอดไป
ท่านผู้ชมคะ วัดศรีดอนชัย วัดที่มีเสนาสนะต่างๆ ที่มีความงดงาม ผสมผสานศิลปะพม่าและล้านนาได้อย่างลงตัว นอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนปายแล้ว ยังเป็นมนต์เสน่ห์แห่งศรัทธาของอำเภอปายอีกด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็รณรงค์กัน ให้มีศีลห้าศีลห้าคือการรักษาศีลคือประพฤติปฏิบัติแล้วมีความสุขความปกติดี คือการรักษาศีล ไม่ละเมิดศีล ข้อสุดท้าย ที่สรุปว่าสีเลนะสุขติยันติคือการรักษาศีล คือมีความสุขมีความสบาย สีเลนะ โภคสัมปทาถ้ารักษาศีลแล้วมีโภคทรัพย์ การรักษาโภคทรัพย์ไว้ฉะนั้นการที่เรารักษาศีลทำให้เรามีความสุขความสบายเยือกเย็นขอขอฝากไว้ให้รักษาศีลที่รณรงค์กันอยู่เดี๋ยวนี้ คือศีลห้าอันนี้อาตมาภาพก็ขอฝากเล็กๆน้อยๆไว้เพียงแค่นี้ขอเจริญพร
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ รายการวิถีไทยวิถีพุทธต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ